เด็กไป๋บายเบ
สวัสดีค่ะ เด็กไป๋บายเบก็กำลังจะไปดูคอนเสิร์ตพี่ซานิกับพี่บอยกันนะคะ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ทองสุขพูลวิลล่าปราณบุรี เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ ว้าวว้าวว้าวเจอพี่ซานิ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่ ขวามือของพวกเราก็คือซุ้มธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ภายในงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออมสินจะแจกอะไรพวกเรากันบ้าง
ไปดูซิเด็กๆไปดูซิออมสินมาทำอะไร จับฉลากลูกไปลงทะเบียนเขียนชื่อจับฉลากทุกคนเลยไป ดูแล้วออมสินมาทำอะไรลูก จับฉลากลูกไปแล้ว ลงทะเบียนลงทะเบียนลงทะเบียน
เอาให้หมดลูกหยิบเลย เอาไม่จังดึงมา
ลูกไม่ถามเหรอพี่รางวัลอะไรใหญ่คะแล้วค่อยจับลูก แม่ว่าได้แก้วแน่เลย เต้นตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่งานลีโอ จังหวัดอะไรเนาะ ปราณบุรี สนุกไหมคะ ได้ดูคอนเสิร์ตไหม
เดี๋ยวน้องไบร์ทจะพาไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ
หัวใจ จะเป็นยังตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รัก
เพลงรุ่นนี้พวกเราไม่รู้จักขอนั่งนิ่งๆก่อนนะคะ
ยังยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่
ผู้ใหญ่เขาเป็นอะไรกันกระโดดกระโดดขอหนูกระโดดด้วยค่ะ เพลงสนุกสนุกแบบนี้ใครร้องเนาะไปดูกัน ว้าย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 พี่ซานิพี่ซานิเหนื่อยแล้วค่ะ สนุกมากเลยกับคอนเสิร์ตวันนี้ของพี่บอยกับพี่ซานิ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่พาพวกเรามาเที่ยวนะคะ ทริปนี้พวกเราต้องไปก่อน เดี๋ยวพวกเราจะพาไปเที่ยวกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ